สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกก็เว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเลยก็ว่าได้ กับกัปตันทีมของเราอย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สัน เขาได้รับบาดเจ็บไประหว่างเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางเอเวอร์ตันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่ซึ่งเจ้าตัวต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก เมื่อเขาได้เข้ารับการตรวจอย่างละเอียดแล้วจึงพบว่ามีอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบจนต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้นมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเขาจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกครั้งตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายน อย่างไรก็ตามในตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาถึงกลางเดือนพฤษภาคมแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเฮนเดอร์สันจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขันฤดูกาลนี้ ทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมต้องลงสนามอีกถึง สาม นัดในช่วง เจ็ด วันข้างหน้า และเยอร์เก้นคล็อปก็ออกมายืนยันก่อนหน้านี้แล้วว่าเฮนเดอร์สันไม่น่าจะกลับมาลงสนามได้ในฤดูกาลนี้ ทว่าล่าสุดตัวของเฮนเดอร์สันเองก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาให้แฟนบอลได้ใจชื้นกันขึ้นมาบ้าง ผ่านทาง ไอ จี Story ส่วนตัวของเขา ดาวเตะวัย สามสิบ ปีได้โพสต์คลิปสั้นๆ สาม คลิป ในขณะที่เจ้าตัวกำลังลงฝึกซ้อมในยิม และลงมาเล่นกับลูกฟุตบอลในสนามซ้อม เอ็กซ์ตร้า Training Center ของสโมสรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ว่านั่นจะไม่ได้หมายความว่าเฮนเดอร์สันจะฟิตกลับมาลงสนามได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้ แต่มันก็คงพอจะทำให้บรรดาเดอะค็อปทั้งหลายได้ใจชื้นกับการได้เห็นกัปตันทีมของเราใกล้ฟิตเต็มที่กลับมาอีกครั้ง ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวของแผงมิดฟิลด์กันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นเรื่องการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับตำแหน่งนี้กันบ้างดีกว่า อย่างที่เราทราบกันดีว่า จอร์จินิโอ ไวนาลดุม มิดฟิลด์ดัชแมน กำลังจะหมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และมันก็มีโอกาสสูงมากทีเดียวที่เขาจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรไป นั่นทำให้ลิเวอร์พูลต้องเดินหน้ามองหามิดฟิลด์คนใหม่เข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเขา ซึ่งหนึ่งในเป้าหมายที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักก็คือ ฟลอเรียน นอยเฮาส์ มิดฟิลด์อนาคตไกลของทางสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค นอยเฮาส์ถือเป็นดาวดวงใหม่แห่งวงการฟุตบอลเยอรมันเลยก็ว่าได้ หลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับกลัดบัคในฤดูกาลนี้ ด้วยการยิงไป ห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบเอ็ด นัดในบุนเดสลีกา ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ คริสเตียนโฟกนักข่าวชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตัวของนอยเฮาส์เองนั้นอยากจะย้ายมาเล่นที่เมอร์ซีไซด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางบิลสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศเยอรมันก็ได้ออกมาเปิดเผยอีกว่าการย้ายทีมของเขาจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนหากมีสโมสรใดก็ตามยอมจ่ายค่าตัวที่ สี่สิบ ล้านยูโรตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของนักเตะ อย่างไรก็ตามนอกจากปัจจัยเรื่องค่าตัวของเขาแล้วนอยเฮาส์เองก็ได้ตั้งเงื่อนไขส่วนตัวของเขาขึ้นมาด้วยเพราะเจ้าตัวต้องการจะลงเล่นในศึกแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า นั่นหมายความว่าหากลิเวอร์พูลหวังจะมีโอกาสในการเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีมแล้วล่ะก็พวกเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าป้ายจบท็อปโฟร์ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ให้จงได้เพื่อคว้าตั๋วไปเล่นในถ้วยใบโตของยุโรปในซีซั่นหน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่ร้อนฉ่าไปทั่วโลกสังคมออนไลน์เมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้างดีกว่ากับเรื่องการเสริมทัพในตำแหน่งปากกหลังตัวกลางของเรา ในช่วงหลายวันนี้ผมได้อัปเดตความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องสำหรับดีลการคว้าตัวอิบราฮิม่าโคนาเต้ปากหลังตัวเก่งจากทางอาร์เบไลป์ซิกมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ เมื่อวานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ได้ออกมาย้ำอีกครั้งว่านักเตะจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้ว ขณะที่โอลิเวอร์ มินสลาฟ ซี อี โอ คนดังของทางไลป์ซิกเองก็ตอบคำถามนักข่าวแบบแบ่งรับแบ่งสู้ทำให้อนุมานได้ว่าดีลของโคนาเต้กับหงแดงนั้นน่าจะมีมูลความจริงอยู่มากทีเดียว ล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีอีกสัญญาณที่บ่งบอกได้เป็นไกลๆได้เลยว่าโคนาเต้กำลังเตรียมเก็บข้าวของย้ายสโมสรแล้วหลังเจ้าตัวได้อัปเดตข้อมูลของเขาใน อินสตาแกรม และไม่ระบุว่าเป็นนักเตะของอาร์เบไลป์ซิกอีกแล้วจากเดิมที่เคยใส่ชื่อของสโมสรเอาไว้ใน ไอ จี ของตัวเอง เรื่องดังกล่าวถูกแฟนบอลบางส่วนจากผู้ติดตามใน อินสตาแกรม ของเขา หนึ่งแสนเจ็ดพัน คนจับสังเกตได้จนกลายเป็นไวรัลที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในสื่อสังคมออนไลน์เมื่อคืนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลของลิเวอร์พูลที่บ้างก็คิดว่ามันอยู่ที่เวลาเท่านั้นก่อนที่โคนาเต้จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลหรือคนที่คิดว่าจะมีการประกาศคว้าตัวเขาอย่างเป็นทางการในไม่ช้านี้อย่างแน่นอน สำหรับค่าตัวในการย้ายทีมของโคนาเต้ในครั้งนี้จะอยู่ที่ตัวเลข สามสิบสอง ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขา และนักเตะก็จะเซ็นสัญญากับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์เป็นเวลา ห้า ปี ยาวไปจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบหก ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ สี่ ของวันนี้ เมื่อพูดถึงเรื่องปากกระหลังตัวกลางกันไปแล้ว ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งอดีตนักเตะเป้าหมายเก่าของเราที่เคยให้ความสนใจเอาไว้ในอดีตที่ผ่านมากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือคาลิดู คูลิบาลี เซนเตอร์ฮาล์ฟพันแกร่งของทางอัสซูล่านาโปลี ซึ่งเคยได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่สุดท้ายสโมสรก็ต้องถอนตัวออกมาจากดีลนี้ เพราะสู้ค่าตัวของนักเตะในเวลานั้นไม่ไหว นั่นเป็นเพราะว่าออเรลิโอ เดรอสเซนติส ประธานสโมสรนาโปลีได้ตั้งกำแพงค่าตัวของเขาเอาไว้สูงลิ่วถึงหลัก เก้าสิบ ล้านยูโร และในบางช่วงก็ดีดขึ้นไปแตะหลัก หนึ่งร้อย ล้านยูโรเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามล่าสุดสถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เมื่อทีมดังจากเมืองเนเปิลได้รับผลกระทบอย่างหนักด้านการเงิน จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นทำให้เดลอสเซนติสตัดสินใจยอมปล่อยตัวสตาร์ดังของพวกเขาอย่างคูลิบาลีเพื่อพยุงสถานะทางการเงินของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสนนราคาแบบลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลอีกด้วย ตามการเปิดเผยของทางเอียนแม็กเกรีนักข่าวชื่อดังก็ได้ระบุว่าค่าตัวของเขาลดลงมาถึงครึ่งหนึ่งจากเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วกันเลยทีเดียว แต่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้ให้ความสนใจในตัวเขาอีกแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาใกล้ปิดดีลคว้าตัวอิบราฮิม่าโคนาเต้มาร่วมทีมได้ ออเรลิโอ เดลอสเซนติส ประธานสโมสรนาโปลีเต็มใจที่จะทุบราคาของคูลิบาลีลงมา และก็ยินดีที่จะขายเขาออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย แม็กเกรีกล่าว เขาถูกตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ เก้าสิบ ล้านยูโร ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว แต่เราเข้าใจว่าตัวเลขดังกล่าวในเวลานี้นั้นได้ลดลงมาเหลือที่ หกสิบ ล้านยูโร หรือบางทีอาจจะน้อยนิดเพียงแค่ สี่สิบห้า ล้านยูโร ก็จะเพียงพอต่อการเซ็นสัญญากับเขาได้แล้ว เรารู้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจอยู่ เช่นเดียวกันกับในรายของลิเวอร์พูล แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลได้ลดความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ลงไปแล้ว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามให้กับทีมของเราในเกมคืนวันนี้กันบ้าง ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนถิ่นเดอะฮอว์ธรอนส์ของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ซึ่งเป็นหนึ่งในสามเกมสำคัญสำหรับเส้นทางการลุ้นจบท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ของพวกเขา เยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลจะยังคงยึดระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัดเหมือนเดิม โดยผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับเมื่อยังไม่มีโอซานคาบักก็จะทำให้ลีสวิลเลียมได้ลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องอีกหนึ่งนัด โดยจับคู่กับทางนาธาเนียลฟิลิปเป็นเกมที่สามติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเข้าให้แล้ว แบ็คขวายังคงใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกินลงประจำการ ส่วนทางแบ็คซ้ายก็เป็นหน้าที่ของแอนดรูโรเบอร์สันตามปกติ แดนกลางจะให้ฟาบินโยมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับทำหน้าที่คอยตัดเกมอยู่หน้าแผงแบ็คโฟร์ขณะที่จอร์จิโนไวนาลดุมและติอาโกอังคันทาราก็จะมีหน้าที่เป็นตัวปั้นเกมให้กับทีม สามประสานแดนหน้าวันนี้ก็มีโอกาสที่ทางซาดิโอมาเน่จะหลุดเป็นตัวสำรองต่อเนื่องไปอีกหนึ่งนัด เปิดทางให้ดิโอโกโชตาลงมาเล่นร่วมกับโรเบโต ฟิเมโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ